ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วเลยแล้วเคยบ่เศร้าเคยเราเอามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่กลางเด้งดึงตกตะลึงอายมีคู่สอนสัญญากันเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย ขออนุญาตแนะนำการแนะนำตัวเป็นทางการกันแล้วกันค่ะ ขอน้ำหวานน้ำแม่เด้อ มือสิคิ้วรัตนพรหอนบายแฟนไทยมาชมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดัง ให้สมหวังดังใจตลอดทั้งวัน รัตนพรชื่อนี้อย่าลืมนะโอ้แม่จ๋าอย่าลืมแม่ทำใจเป็นหมอลำใด จำได้บอกคุณสอนมาได้มีภาษาตามนาเคยผู้เขียนก่อนลำสิ่งทางน้องออกกับใจแค่ ส่งมาแม่เรียนโอ้ดอกทักษิณจากในลำหำเองส่งเรียนจากของใจ สิทธิ์ยังไหวบุญคุณผู้อยู่ทรง สิทธิ์ยังไหวบุญคุณผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เคยเหนือใจให้ซอยแย่เคยเห็นแจ้งเกิดทั้งมนที่มัวมองเป็นหุ่นสับดังท้องพ่อก็ขอขอบใจ ใจลูกดังสู้อยากกับอยากมาเจอคนคนที่มา กายแต่ใจ เอาความโลภสู่เมืองก้าวไป ใจพวกแย่ ขอเคียงข้างต้องใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างต้องใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นเหนือหุ่นมัว ฟังลำลองมาวันยังมีวันคืน คอยไว้มาเด้อแฟนยังมีหอนให้มาก่อนให้เงินทองดอกมา ให้มาก่อนให้เงินทองดอกมาผู้มาใจให้เงินเหลือใจดอกอยู่เบอร์ คือเบอร์ให้เงินคนดอกคือหลายทั้งเป็นหญิงแฟนชายให้สุขใจสบายล้นให้คนนับหน้าถือตาให้สภาพการค้าสันจงเจริญหวังจะไปได้มาเผชิญหวังจะไปได้มาเผชิญจะนอนหรือเดิน ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยนะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสวนสัตว์อวบอาจแบบนี้ถามหน่อยนะพี่ชอบไหมชอบไหมถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวร้อนเรื่องรักของราคารักกันชอบกันไม่ต้องหวั่นเย็นตาให้รักจริงๆสิจ้ากลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกหลอกกลิ้งไม่จริงนะว่าจ้าอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยนะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม3 4 24 35สูง100 กว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองไม่ต้องภาวะทุกเสียงตึงตึงไม่ได้ดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะอย่าหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนิ่งไว้อ้อนที่ลูกตาและชอบไหมล่ะ ลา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 เลย ถ้าชอบมาเฮ้ยอย่าเพ้อถึงนาเตรียมตัวนะจ๊ะ ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยนะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม3 4 24 35สูง100 กว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองไม่ต้องภาวะทุกเสียงตึงตึงไม่ได้ดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะอย่าหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โลนิ่งไว้อ้อนที่ลูกตาและชอบไหมล่ะ ลาลาลาลอกเลย ถ้าชอบมาเฮ้ยอย่าเพ้อถึงนา ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยนะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์อวบอาจแบบนี้ถามหน่อยนะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยนะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม 34 24 35 สวยมากๆชอบมาชอบมา เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ Thank you ชิคแลตค่ะ
มาพันเจ้าของมาแซงคิวซิกาเล็ตประมาณ
เอา
มันบ่แม่นแจ้งกิ้วซิกะแลก
ไม่ยังขนาด
แจ้งกิ้ววรมาสื่อ
วะ
ฮะ
ปะ
แม่นคำได้อีก
ว่าแต่อุ้งออกมาคนยืนซื้อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยจากพ่อแม่ FC บ้านฮักทุกคนแล้วก็ FC พลังเงียบนะคะ
มาไล่แม่คอยล่ำ2 ปีผมนึงจังสิได้ซับอีหลามือนึง
ได้แล้วเมื่อก่อนมาล่ำแล้วเด้อ
ไว้ มามาดีแท้ ปืด
บ้านเจ้าของงานเจ้าของหมอลำสอดแจ้งเตยละเห็นจังได
เอามา ลำอยู่หนูเว้าหยอกซื้อๆหนูก็อยู่น้ำเพิ่นซอยแจ้งแหละเพราะว่า
เตยละแล้วเขาก็ไปทอด
จ้า
เตยละแล้วเขาก็ไปทอดกฐินต่อเลย
พยศที่หลาว่าชอบไหมชอบไหมบางหัน
จังไหน
ผู้บ่าวบักไหนสิมากอันลูกสาวข่อยเด้อข่อยสิบอกเด้อ
ไป
ไอ้ทุกคนนั่นแน่
มากก็ได้เด้
ใจเย็นๆลูกพี่
อันคันมากก็ต้องพานแม่หน่อยสักก่อนละเนาะ
ไว้ผ่านแม่หน่อยกับพ่อผ่านเด้อต้องผ่านผู้นี้
ขอบคุณอุ้มอิ่มอุ้มอิ่มกับมาพี่อุ้มอิ่มวันนี้มา
ข้อสิฮักละมื้อนี้แล้ว
ต้องผ่านปลายโจก่อนปื๊ดมาอีกแล้วมิตาใบละพันบาท
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยไปเปลี่ยน
ให้อีกก็ได้เด้อจ้าหอยได้อีกอยู่เด้
บู๊ยบัดนั้นก็จะมาข้อสิหักกันน่ะ
สวัสดี FC น้องอุ๋งอิงทุกคนนะคะมาแม่เก็บเสียงไว้แม่มึงเอื้อนจะไปทันขึ้นรถแห่แล้วกัน
เออมือเต้นรถแห่ต่อน้ำกัน
เออ
ไหวปะ
บ่ไหว <laughs> ซอยเนี่ย
เอา
เออพ่อทำมาหากินซอยกันว้าย
เออ ไม่ยัง
เห็นแม่หน่อยแล้ว
ใส่ล่ะ ไม่หน่อยคือใคร
แม่พี่ยืนยังอยู่หันขึ้นมาเถอะแม่ความดันขึ้นเนี่ย
เอา พี่น้อง พี่น้องพี่น้องมาทุกคนยืนเที่ยงกันสี่คนยืนสี่คนเติมตรงแล้วพี่น้องมาคือผาป่าลอยฟ้าบ่
แม่หน่อยเจ้ายังไปอยู่หันขึ้นมาทั้งหันเดี๋ยวนี้เลย ขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
มันฮอน
เออ
แม่จะภาพจังได้ไปยืนอยู่หน้าเวที
แม่ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
โอ้ย ยังแม่ เอา <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ
โอ้แต่ว่ากันหนักอีหลีเลยเนาะเอาปลดสรุปปลดซะ
ครับ ปลดออกทีหลังนะ
ปวดสะกอนเด้อ
อ่ะ
หลามีแนวสิไฟหลายอย่างอยู่
ไว้เอา
ไอ้ตัวคอยนั่นเนี่ยจังเอาจังเอา
มาใหม่
เดี๋ยวอาจารย์
ปาดโอ้ว่าธรรมดาตอนนี้อยู่นี่ประมาณ30 กิโลเลย
เอาแม่ ว้าย
ไม่เอา
สวัสดีจ้าพ่อ
ใครล่ะ
โอ้ยปีนั้นนักก็มาเนี่ย
เนี่ย
ปีไหนล่ะ
เห็นเราเป็นสีเรามากเบิ่งหมอลำนี่นี่
นี่นะ
แม่น
เราซื้อวางไหนเวอร์
ซื้อพอนึก
โอ้ยเราบ่ได้เป็นพ่อแล้วเอิญเขาต้องเอิญแล้วว่าอ้ายอ้ายซื้อหยังเนาะจ้า
ซื้อไอ้นึกไอ้นึก
ไอ้ซื้อหยัง
ไอ้นึก
เอาไอ้ที่นึกกี่นี่
นึกบ่ออก
วะ หยอก
เอายกขึ้นมาจากบาทในกำลังเขาแข็งแข็งให้พี่น้องได้เห็นได้ว่ามันผู้ใด
FC ตัวยงต้น
มาตั้งแต่หัวค่ำโอ้ยตกเลยที่พอข่อย
เว้ยเว้ยตก
เอายกขึ้นมา
นี่
นี่ละเอา
นี่
ยกแล้วกันทัก
ขนาดเรา
สุดยอด
บ่แข็งแรงเรายังสามารถมาเบิ่งหมอลำได้
นี่คนเราจิตใจดีไงขาเล่าขาเด้อขาเด้อ
เออกะขาแต่ละบนหูดอกนั่นน่ะ
ว่าตายลูกกู
โอ๊ย
เอาดีดีดี
ไปจู
โอ้ยขอเห็นว่าแข็งว่าแรกได้บาทนี่
เอาคอยเด้อ
เอาแต่คนถือว่าสักเกิน คอยนั่งรถ เอานั่นละ
เออ
เดี๋ยวไป โอ้มีหอดรถส่วนโตเว้ย
เราต่างหากเด้ปีนั้นปีบางหันที่จัดเนี่ยเราก็ยังขึ้นมาแล้วก็ยังมาเบิ่งหมอลำสาวหน่อย
เอาค่ะ เย็บขึ้นไปเอา
เออ
นั่นละ ตอดไปยุกตอดเอาแล้วสะดอกไป
เอาคอเราขึ้นในมันเราเห็นมาอะไรเราเหลียวเบิ่งตั้งแต่ไฟบนท้องฟ้าบนเวย
เอา
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบพระคุณพ่อแม่ FC ทางกทมทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจอีหลา FC น้องอุ๋งอิงส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า ขอบคุณป้าป๊าแล้วก็มามีทุกคนด้วยนะคะ
เอาเมื่อเจ้าเอาเราขึ้นมาแล้วเอาเราลงไปมาที่นี่
อ้าว ขึ้นมาแล้วก็เจ้าลงมาดิ
เอาแล้วไปนี่ล่ะจึงลงพร้อมกัน
นี่ปาดลงพร้อมกันผู้ใดจะเป็นผู้อยู่แล้วมาที่นี่
ไปตัวหน้าคนเบี้ยแล้ว
ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
ไปใส่เอียก
พาเพิ่นไป
แรงตายแรงตาย
พาเพิ่นไปภาคใต้ก่อนมาทางอีสานโดนแล้ว
ไปละ
แล้ว
ภาคใต้